สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเปลี่ยน มาเป็น พระปิดตา เรียกว่าเป็น องค์ในฝันของทุกคนเลยนะครับ ใครก็อยากมีนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยากมีนะครับ ก็เช่ามาแล้วก็เก็บสะสมมาก็ไม่ได้มีเยอะก็พอมีก็เลยเอามา ทำคลิปให้ดูแต่ทีเนี้ย มัน ดูได้ด้วยการ ดูลักษณ์ดูเนื้อ อย่างเดียวนะครับว่าความเก่ามันถึงไหมนะครับแล้วก็ดู คราบใครคราบ การงอกซับซ้อนนะครับที่มันงอกขึ้นมานะฮะอันนี้เราก็ต้องเอามาดูควบคู่กันเพราะว่ามันไม่มีจานลายมือไม่มีอะไรนะครับก็ต้องดูด้วยกันที่ความเก่าอย่างเดียว นะครับผม นะฮะอย่างองค์นี้ก็จะเป็น ปิดตาพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้ เป็นลักดำนะฮะซึ่งเป็นลักของไทยเลยนะฮะ ลักดำนี่ลักไทยนี่มีมาก่อนลักแดงนะครับ องค์นี้ก็น่าจะเป็นยุคต้นๆเลยนะฮะที่ผมได้ศึกษามาแล้วก็อ่านดูข้อมูลนะฮะหาข้อมูลเขาบอกว่าจะเป็นยุคต้นๆที่เป็นลักดำแล้วก็จะเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นะฮะองค์นี้นะฮะเป็นเนื้อผงพุทธคุณ ก็จะออกคล้ายๆกับพระสมเด็จนะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่ ก็ เอามาให้ชมกันนะครับก็จะเห็นว่าลักเนี่ยแตกแล้วนะฮะล่อนแตกล่อนหลุดไปมั่งนะฮะ บางที่บางตำแหน่งนะครับ นะฮะ ส่วนสีขาวๆนี่ไขเป็นนวลนี่ก็คือ ก็จะเป็นไข่นะฮะ เป็นไข่น้ำว่านไขของมวลสารนะฮะที่ท่านใส่ลงไปก็จะมีเนื้อ หลายชนิดหลายอย่างนะฮะพวกเกสรดอกไม้เนื้อว่านผงสมุนไพรต่างๆนะฮะ คือมีหลายเนื้อหลายแบบหลายพิมพ์นะฮะเพราะอายุเป็นร้อยๆกว่าปีอย่างเงี้ยท่านก็ไม่ได้จดบันทึกตำราไว้นะครับทำแล้วก็แจกตั้งแล้วก็แจกนะครับก็แล้วก็ไม่มีใคร คนอื่นนะฮะที่เอามาจดแบบนะฮะปีนี้สร้างเท่านี้ ทำเท่านี้ผสมมวลสาร เท่านี้ น้ำหนักเท่านี้ อัตราส่วนเท่านี้เขาไม่ทำนะครับเป็นการกะเกณฑ์กันทั้งนั้นนะครับ ใส่เท่านี้กี่ขยุ่มมือกี่ ขีดกี่ขยุ่มมือเครื่องชั่งตวงมันก็ไม่มีนะฮะเป็นการกะเกณฑ์กันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อได้ว่ามีเยอะนะฮะ มวลสารนะฮะ ก็ อย่าไปเชื่อใครเขาก็จะต้องมีพิมพ์นี้พิมพ์นี้มี เนื้อนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยอันนั้นเป็นการบีบจำกัดนะฮะพิมพ์ทรงให้เหลือน้อยลงแล้วก็เนื้ออีกด้วยนะฮะให้เหลือน้อยลงก็จะได้เล่นหาง่ายแล้วก็ราคาก็จะสูงโด่งริบลิ่วเป็นล้านๆอย่างเงี้ยนะ ใช่ไหมฮะ รู้ได้ยังไงว่ามีพิมพ์นี้เท่านี้ อยู่ทันเขาหรือเปล่าอ่ะไม่ทันเขาอ่ะแล้วตำรับตำรามีไหมใครจดบันทึกไว้มีป่ะหลักฐานอะไรก็ไม่มีมันก็พูดกัน นะครับต้องดูความเก่าให้ได้แค่นั้นเองนะฮะ ตอนนี้เราก็มาส่องดูกันเลย นะครับ พิมพ์ใหญ่นะฮะผมก็จะไม่ ให้รายละเอียดกับเรื่องพิมพ์ทรงมากนักนะครับ ว่าไอ้เรื่องพิมพ์ทรงเนี่ยอย่างพระนี่ไม่ค่อยมีรายละเอียดมากมายอะไรอย่างเงี้ยเรื่องพิมพ์ทรงอ่ะมันหมูหมูกล้วยกล้วยนะฮะพวกพระเก๊ฮะ แต่เรื่องธรรมชาติเนี่ย มันไม่หมูไม่กล้วยสำหรับคนทำพระเก๊มันยากที่จะทำขึ้นมาแต่เรื่องพิมพ์ทรงเนี่ยไม่ต้องห่วงนะยิ่งรายละเอียดน้อยๆอย่างเงี้ยบานนะเต็มแผง เยอะ อ่ะมาดูกันเลยดิฮะนี่ก็จะเป็นลักดำนะครับก็ เดี๋ยวร่อนหลุดไปบ้างนะฮะ อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ แต่ละคนศึกษามาบางทีก็ไม่เหมือนกันนะรู้ไม่เหมือนกันแต่ของผมเนี่ย เนี่ย ก็ เห็นว่ามันมีความเก่าดีผมก็เก็บนะครับแล้วก็ศึกษารายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะฮะก็จะเห็นเนื้อในนะฮะเป็นเนื้อสีขาวเนื้อผงพุทธคุณนะครับ นะฮะลักที่ร่อนหลุดก็จะเนี่ยนะเห็นนะผิวนะ เนื้อนี่ไม่เรียบ ตึงนะครับยุบยับยุบยับ นะฮะด้านหน้าเห็นอะไรบ้าง นี่นะครับ นี่ตรงส่วนด้านท้องนะข้อศอกแขนนะครับ มวลสารองค์นี้จะเหมือนกับสมเด็จเลยนะผมเอามาดูนะ บางที่บางตำแหน่งก็จะมี เห็นมวลสารเลยนะเป็นสีซึ่งถ้าเอาแบบตามสมเด็จเลยนะก็คือ ดินเจ็ดโป่งนะฮะที่ผม ดินเจ็ดโป่งนี่ก็จะเป็นสี ก็จะมีสี เหลืองอ่อนก็มี สีน้ำเงินอ่อนก็มีสีเขียวก็มีนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสีของดินชนิดเจ็ดโป่งที่เอามาผสมบด <coughs> อยู่ในพระสมเด็จซึ่งองค์นี้ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่นะก็จะเห็นนะฮะเนี่ยมวลสารเนี่ย สีเหลืองอ่อนๆเนี่ยนะฮะ นะครับ แล้วก็ได้เห็นเป็นสี เทาสี นวลตานะคือไข่นะฮะ ผมเรียกไข่น้ำว่านแล้วกันนะครับเนี่ยงอกออกมานะฮะเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะครับ มันบอกถึงความเก่าความมีอายุนะฮะและนี่ก็จะเห็นลักเป็นชั้นๆเลยนะฮะ เนี่ยแตกรอดออกมาโดยธรรมชาตินะครับเนี่ยเห็นลักเลยนะฮะ เนี่ยจะเป็นไข่นะฮะงอกทะลุ ชั้นมาเลยนะครับ เนี่ยไข่น้ำว่านนะผมเรียกไข่น้ำว่านแล้วกันนะ นี่ครับผมนี่แหละพระในฝันของแต่ละคนเลยนะครับ ลักนี่เวลาร่อนแตกออกมาก็จะ เป็นแบบ จะมีความคมนะไม่เป็นวง กลมๆสวยๆนะนี่เห็นมวลสารเลยนะฮะเนี่ยฮะมวลสารเนี่ย มวลสารของพระสมเด็จเนี่ย ซึ่งได้ศึกษามาก็อยู่ใน ไล่ๆกันกับสมเด็จพุทธจารย์โตนะหรืออาจจะ ต่างกันสัก10 ปีก็ได้นะ10 ปีนี้ก็ถือว่าไล่ๆกันนะฮะเพราะว่าพระนี่อายุ100 กว่าปีทั้งนั้นเนี่ย นี่ผมก็ไปดูด้านหลังเลย ด้านหลังนี่สวยนะครับผมบอกได้เลยนะฮะเดี๋ยวมองทะลุผ่านลักกันไปเลยนะฮะ ถ้าวันนี้กล้องโฟกัสดี ก็จะเห็นลักนี่เป็นเกล็ดกระดี่ขึ้นเลยนะ เห็นไหมครับ เกล็ดกระดี่ขึ้นเลยฮะที่รักอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะผม เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็จะมีไข่นี่งอกขึ้นมา ทับซ้อนเลยนะฮะเนี่ยไข่ขาวๆนวลๆตานี่งอกขึ้นมาทะลุ ลักมาเลยนะฮะลักนี่ก็จะเป็นเกล็ดกระดีเลยนะอันนี้เริ่มเห็นแล้วนะฮะ กล้องมันโฟกัสให้ละ อันนี้มันบอกถึงความเก่าเลยนะฮะเพราะถ้าเนื้อในผิวในเขาจะเป็นยังไงนะฮะลักนี่ก็จะ เป็นไปตามเนื้อในเลยนะครับนะฮะ เพราะว่าลักนี่เขาเกาะหุ้ม อยู่ผิวภายนอกนะครับชั้นนอกของเนื้อพระ อันนี้ก็จะเห็นคราบไข่ขึ้นเลย เกาะ ทะลุขึ้นมาเลยนะครับ ทะลุจากลักขึ้นมาเลยนะฮะ เนี่ยแหละ สวยครับผมบอกได้เลยวันนี้ สวย อันนี้ก็จะเห็นมวลสารนะซึ่งเป็นเหมือนของพระสมเด็จเลยนะฮะ อันนี้เป็นงานงอกทับซ้อนเลยอันนี้เห็นชัดเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นไข่ฮะพองอกขึ้นมานี่ ช่วงแรกๆก็จะเป็นไข่สีนวลตาพอนานๆเข้านานๆเข้าก็จะเป็นไข่แข็งๆแล้วเริ่มออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับนะฮะ เนี่ยนะฮะงอกมาจากด้านในนะ เนี่ยก็จะเป็นสีของ มวลสาร จากที่ผมศึกษามาก็ ดินเจ็ดโป่งฮะก็จะมีต่างสีเป็นใครเสมาเป็นอะไรโอ้เยอะ ดูองค์ต่อไป ผมให้ดูองค์นี้เลย นี่นะครับเป็นเนื้อว่านนะครับ นี่นะฮะเป็นเนื้อว่านมีน้ำหนักเบา นะครับเป็นพระปิดตา นี่นะฮะ องค์นี้ท่าน ก็อย่างที่เขานิยมเล่นกันนะฮะใส่ซาเบ้าหูฟังหูครอบ องค์กันเล่นกันเป็นล้านเลยนะ เราไม่ดังมั่งแล้วไปถ้าดังมั่งผมกำหนดเองเลยว่าจะต้องเป็นเนื้ออย่างนี้ นะครับเอา ผมนี่จะเป็นคนกำหนดเป็นต้นแบบเลยต้องเนื้อหาให้ได้อย่างนี้อย่างนี้ เอาเรามาส่องดูเลยละกันนะเพื่อนๆสมาชิก มาดูเนื้อว่าน เห็นไหมครับ ไอ้ที่เป็นเกล็ดๆที่เขาบอกว่าเป็นเนื้อ อะไรนะดอกรักเหรอ รักเนี่ยมันเป็นยางชนิดหนึ่งนะครับเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เหมือนกับยางพารานะฮะอันนั้นนะเข้าไปกรีดไปเอาน้ำยางออกมานะฮะ นะเป็นยางไม้ชนิดหนึ่งแล้วดอกรักมันเป็นยังไงมีใครเคยเห็นไหมผมก็งงนะเขาพูดกัน แต่นี่มองเห็นชัดเจนนะฮะเนี่ย เป็นเกล็ดๆสีน้ำตาลเป็น สำหรับผมอ่ะ ก็คือ เป็นมวลสารของว่านนะฮะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่า ว่านเนี่ยมันมีหลายชนิดดอกเกสรดอกไม้นะฮะว่าน108อะไรเงี้ย เราไม่ต้องไปรู้ถึงลึกถึงขั้นนั้นนะฮะ เราดูเก่าให้ได้ก็จะมีทองปิดนะ นะครับ เห็นไหมฮะทองเก่านะเนี่ย เป็นทองเก่าปิดแล้วดูนะฮะเนื้อแห้งนะลักนี่ก็แตกตรงข้อศอกเห็นไหมครับ เห็นเนื้อ ว่านเลยนะฮะ เนี่ย เพื่อนๆลองดูนะ แล้วก็จะมีไข่งอกขึ้นมานะฮะทะลุมาจากลักเลยเนี่ยตรงนี้ก็เห็นไข่งอกขึ้นมา ด้านหลังนี่เห็นชัดเลยด้านหน้าก็เห็นนะเนี่ยไข่งอกออกมาเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะ บางทีก็เป็น ผลึก เลยก็มีนะ เนี่ยนะฮะเนี่ยงอกออกมาเนี่ย ว่าดูด้านหลังด้านหน้าเห็นเนื้อแล้วก็มาดูด้านหลัง นี่นะครับเนี่ยด้านหลังนี่สมบูรณ์มากนะฮะ ภาพธรรมชาตินี่ยังอยู่ครบเลยนะครับไม่ได้มีการไปลงไปล้างอะไรมันเพราะผมไม่ค่อยชอบล้างเลยเนี่ยธรรมชาติเห็นไข่เลยนะฮะลักลีเริ่มแตกแล้ว เนี่ยไข่งอกขึ้นมาจากด้านในนะนี่งอกจากมาจากด้านใน นะครับ เนี่ยนะฮะแต่ละองค์แต่ละองค์คราบธรรมชาติเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะฮะก็ขึ้นอยู่กับ มวลสารนะที่ท่านผสมใส่ลงไปนะฮะ แต่อันเนี้ยผมบอกได้เลยว่าเป็นเนื้อว่านนะครับ เพราะก็จะมีไข่ขึ้นหรือน้ำว่านนะฮะเนี่ยนะครับ นี่นะฮะ งอกมาจากด้านใน ไม่ได้ทำเองนะ บางทีกล้องมันไม่โฟกัสนะต้องมาเริ่มใหม่ เนี่ยครับ ว่าจะหาโฟกัสได้ นะฮะ ดูต่อไปเลยนะครับก่อนไปให้ดูก่อน นี่ครับ นี่นะฮะบางคนเขาก็เรียกเป็นเนื้อกะลา เอากะลามาป่นด้วยอ่ะผมก็ไม่เข้าใจนะเรียกไปได้ยังไงเนื้อกะลาหรือเป็นสีเดียวกับกะลาแต่ผมว่าน่าจะเป็นสีเดียวกันกับกะลาก็ถึงเรียกเนื้อกะลา ภาษาของเขาอะเนาะ เนี่ย เนี่ยสวยๆเลยเนี่ย อ่ะดูองค์ต่อไปดีกว่า นี่ครับพิมพ์ปั้นอันนี้เนื้อผงคุกลัก นี่ผมเคยทำไปทีนะเล็กมากอยู่มาก ประมาณเหรียญสลึงนะฮะ อันนี้ก็จะเห็นคราบไข่น้ำว่านออกมานะฮะเนื้อผงคุกลักอ่ะส่องเลยครับไม่เสียเวลา นี่นะฮะ ผิวนี่ไม่เรียบตึงนะครับ สีเหลืองๆนวลๆนั่นก็คือไข่น้ำว่านนะที่ออกมา บ่งบอกถึงความเก่านะครับ เนี่ยครับนะฮะชัดเจนเลยนะครับสวยๆ นะฮะ เป็นพิมพ์ปั้นนะออกที่วัด ปากทะเล ลำแขนนี่ใหญ่มาก พระในฝันเลยนะฮะของทุกคน ยังไงก็ขอให้มีสักองค์ ด้านหลังนี่จะสวยมากเลยนะฮะเนี่ยไข่น้ำว่านออกมาเนี่ยจับปกคลุม นะครับ เนี่ยเนื้อผงคุกลัก แต่ไม่จุ่มนะนี่เนื้อผงคุกลักไม่ได้จุ่มลัก เนี่ยก็จะออกสีอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์ปั้นนะองค์เล็กจิ๋วเลยนะ ไว้รอมีตังค์เดี๋ยวจะไปเลี่ยมทองไว้ใส่ใช้เล็กๆใส่ไว้วิ่งออกกำลังกายยามเช้า ถึงไหนละองค์นี้ เพื่อนๆอันเนี้ยเขาไปล้างมาเสียดายเนี่ยแหละฮะเป็นเนื้อนิยมที่เขาเล่นหากันนะเนื้อกะลาอะไรนะที่เขาว่านะ แต่เนี่ยเขาไปล้างมาด้วยความที่ว่าผมดูแล้วดูอีกนะส่องแล้วส่องอีก เขาไปล้างแล้วเขาไปขัดผิวมา ด้วยความที่พอลัก แตกร่อนออกนะ แล้วมันไม่สวยมั้ง เจ้าของเขาก็เลยไปล้างแล้วขัดผิวมาแต่เนี้ยเป็นรอย ผลด้วยกระดาษทรายอ่ะ เขาต้องการให้ผิวมันเรียบแต่มันก็ยังมองเห็นค่าความเก่า นะฮะคือเดิมทีอ่ะเนื้อมันจะเป็นงี้พอลักเปิดออกมาเนี่ย มันจะยุบยับยุบยับเลยอ่ะ เห็นไหมครับ เนื้อจะเป็นอย่างนี้ ขอปรับไฟหน่อยนะ นี่นะฮะเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เลย เขาก็เลยไปขัดมาเนี่ย คราบใครอะไรเนี่ย ในเนี้ยเขาไปล้างออกหมดเลย ก็เสียดายแต่มันก็ยังมองเห็นนะฮะ ธรรมชาตินะครับเดี๋ยวส่องกล้องเลย เนื้อก็จะเป็นเนื้อสีน้ำตาลเนื้อสีเทาหลายสีนะครับเนี่ยนะฮะ ไอ้ที่เป็นรูรูตามดเนี่ยก็คือมวลสารนะฮะหรืออินทรีย์วัตถุนะฮะ หลุดออกไป นี่จะเห็นเขาฝนกระดาษทรายมาเห็นป่ะครับถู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 แต่งผิวให้มันดูเรียบอ่ะเพราะถ้านั่นอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็น เนื้ออย่างนี้เลยผิวอย่างนี้เลยคือมันจะไม่สวยนะชาวบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยมันไม่สวยเขาไม่ชอบมั้ง เนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับเนี่ยเขาไม่ชอบเขาก็เลย ไป ขัดซะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรละองค์เนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ ฟื้นฟู องค์นี้ผมจะเอาไว้ฟื้นฟู เอาไว้ใช้ นะครับ เนี่ยเอามาดูเนื้อ เนี่ยลำแขนใหญ่ๆเลยเห็นป่ะ เหี่ยวย่น เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตามดนะผมเรียกตามดกันที่เป็นหลุมๆนะก็คือ พวก อินทรีย์วัตถุที่เป็น เกสรดอกไม้อะนะ หรือผงว่านผงอะไรเนี่ยมันหลุดออกไปนะฮะที่เขาผสมอยู่พอการเวลาผ่านไปนะมันแห้งแล้วเขาก็ไปเช็ดล้างมาด้วยฮะมันก็หลุดมันก็เลยเป็นหลุมนะ อันนี้ง่ายๆเป็นหลักการ ที่แบบคิดแบบง่ายๆเลยเนี่ยมันก็จะหลุดไปเนี่ยเห็นชัดเจนเนี่ย ดูด้านนี้มั่ง เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ตรงท้องอะนะ ตรงท้องหรือสะดือเดี๋ยวก่อน 1.8 ก็จะเห็น อะลาโกไนท์ฮะการงอกขึ้นมาอันนี้เห็นอยู่เนี่ยฮะไองานงอกขึ้นมาไข่น้ำมุ่งน้ำว่านเนี่ยฮะการงานงอกขึ้นมาหรือบางทีเขาเรียกแคลเซียมหรือเรียกอะลาโกไนท์อะไรก็ไม่รู้ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกหรอกผมเรียกของผมเอาละกันคือ ไข่น้ำว่านงอกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม ยังเหลือให้เห็นอยู่เขาล้างไม่หมดมันไม่เกลี้ยงเพราะตามซอกตามหลืบอะไรมันยังพอให้เห็น อะลาโกไนท์อ่ะ เอ้ย กล้องมันไม่ค่อยจะโฟกัสเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันเลย อ่ะ แสงมันเริ่มจ้า เนี่ยมาดูด้านหลัง อันนี้จะเห็นไข่นะนี่ยังเห็นอยู่นะครับไข่เนี่ยอยู่ในร่องไหนนะครับ ซึ่งเขาล้างไม่หมดก็ยังเห็นอยู่นะครับงอกขึ้นมาจากด้านในนะเป็นไข่เป็นแข็งๆเนี่ยอันนี้ก็ล้างออกมันไม่ออกมันแข็งอะ ตรงส่วนเนี้ยนะครับ เป็นหลังแบบเหมือนกันนะ เนี่ยมันเห็นความเก่าอยู่ถึงจะล้างให้ล้างยังไงมันก็ยังเห็นร่องรอยความเก่าอยู่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยฮะตามขอบของลักนะฮะ คราบไข่เนี่ยมันเริ่มงอกขึ้นมา ของใหม่มันก็จะเริ่มงอกขึ้นมา อันนี้เขาล้างมานานแล้ว นี่นะฮะ พื้นผิวจะอย่างเงี้ย แต่เนี้ยนี่ ด้วยความที่ว่าพอลักหลุดแล้วมันผิวไม่สวยมั้งเขาก็เลยไปแต่งซะว่าของเขาเองเขาทำเขาก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนเนี้ย มาเป็นของผมแล้ว เนี่ยเห็นอยู่เนี่ย อาราโกไนท์เหรอ เนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมฮะ เป็นงอกขึ้นมาเกาะเป็นแข็งเลย งอกขึ้นมาจากเนื้อเลยนะด้านในนะ อ่ะต่อแล้วอีกองค์นึงองค์นี้ก็บอกได้เลยนะสวยมาก นี่นะครับองค์นี้ผมก็เคยส่งเข้า เอาไปเช็คเหมือนกันนะส่งเข้าไปประกวด ทีแรกผมเข้าใจว่าจะเป็น วัดปากทะเลนะ แต่หลายๆคนดูเขาบอกมันไม่ใช่ปากทะเล เป็นของวัดแก้วเครือวัลย์ซึ่ง พิมพ์แบบนี้ก็มีนะครับ เนื้อตะกั่ว นะฮะ นี่เป็นเนื้อตะกั่ว แต่สวยมากเลยฮะอ่ะเดี๋ยวผมขยายดูก่อนนะเดี๋ยว 10x ตามทีหลัง เห็นไหมครับ อันนี้ไขขึ้นเลยนะแล้วการงอกทับซ้อน ก็ขึ้นทับปกคลุมแล้วก็ อาราโกไนท์เหรอที่เขาเรียกกันน่ะ แคนไซต์เหรอ เรียกไม่ถูกเรียกยากนะ สวยครับเนี่ย งอกทับซ้อนเลยด้านหลัง อันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ เป็นหลังเรียบ นะฮะ นี่เป็นหลังเรียบแต่อันเนี้ยเขาเทแล้วทีเนี้ยมันเกิดการหดตัวมันก็ไม่เต็ม นะมันก็จะยุบลงไป นะครับ สวยๆเลยนะฮะเนี่ยโหธรรมชาติปุ๊บ แล้วดูขอบ นะฮะขอบ เนี่ย นี่ขอบด้านบนจริงๆแล้วมันก็เหมือนซาเปาอะเนาะ อันนี้หูมาชนนี่เลยนะหัวไหล่ ไอ้หูแต่ด้านนี้ไม่ค่อยติดน้อย ส่อง 10x เลยดีกว่า นี่นะครับ จะเห็นออกไซด์นะฮะ เกาะนะครับ ออกไซด์นะฮะก็จะเป็นสีเหลืองสีส้ม นะครับสีแดงนะฮะ ออกไซด์ของตะกั่วต้องอายุเรียกว่า เป็นร้อยๆปีนะถึงจะได้เห็นแบบนี้นะครับนะฮะเนี่ยออกไซด์นะครับของตะกั่ว อายุต้องเป็นร้อยๆปีนะถึงจะเกิดอย่างนี้ได้หรือเขาเรียกอีกทีว่าสนิมแดงนะครับนี่นะฮะเนี่ยนะเห็นชัดเจนนะฮะ สีเหลืองนวลๆสีแดงสีส้มนะครับ แล้วก็ไขที่ขึ้นเป็นจุดจุดนวลๆขาวๆเนี่ยก็คือเป็นไขตะกั่วนะฮะเนี่ยนะครับ เนี่ยไขตะกั่วขึ้นปกคลุม ทั่วเลยนะฮะ นี่ครับ ชมไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็จะเป็นด้านขอบแล้วแต่องค์เนี้ยเขาเทแล้วมัน เทเนื้อไม่เต็มแต่มันก็เป็นเฉพาะด้านหลังเขาเรียกหลังเรียบนะฮะไม่ใช่หลังแบบ อันนี้เป็นหลังเรียบ นี่นะครับ อะไรนี้ก็มาดูเนี่ยนะจะเห็นรอยเท ของการเย็นตัวลงของ ตะกั่ว นะครับเนี่ยดูเห็นไหมครับโอ้โหองค์นี้ชัดเจนนะฮะดูออกไซด์นะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะสีส้มสีแดง สีเหลือง ถ้าเป็นตะกั่วเก่าเป็นร้อยๆปีต้องมีสิ่งนี้นะครับ ยิ่งมีสิ่งนี้เรียกว่าโอ้ชัดเจนนะฮะแล้วนี่ก็เป็นไข ขึ้นปกคลุมนะครับการงอกทับซ้อน เกิดขึ้นอันนี้ธรรมชาตินะนี่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ มันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์ นะครับ วันนี้ผมก็ ให้ดูเท่าที่ผมมีนะผมมีก็เก็บสะสมไว้อยู่ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ เยอะ มากมายอะไรก็เลยเอามาแบ่งปัน ให้ชมกันนะครับ เห็นว่าสวยดีนะครับอย่างองค์นี้นะครับมือไม้เห็นร่องขีดเลยนะเนี่ย ร่องมือเลยอะนะฮะขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยองค์นี้เห็นนิ้วเลยนะ อย่างเงี้ย ที่หนึ่งโบแดงแน่นอนเลยมั้ง ปึ๊บโอ้โหเนี่ยดูร่องนิ้วขึ้นไปถึงข้างบนนะ นิ้วก้อยนะตรงกลางฝ่ามือ เนี่ยนิ้วก็เห็นด้วย โอ้องค์นี้สวยมากเลยนะเนี่ย เห็นออกไซด์เห็นไขขึ้น เนี่ยตะกั่วด้วยนะครับ ผิวนี่เหี่ยวย่นเลยนะเหมือนหนังคนแก่เลยนะครับอ่ะโอเค วันนี้ขอจบเท่านี้นะครับ เพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อนๆอยากติดต่อสอบถามอะไรก็มีช่องทางในที่คอมเมนต์ไว้ให้นะครับทั้ง LINE ID ก็เป็น หมายเลขเบอร์เดียวกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ